โรงเรียนอนุบาลลำพูนดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามคำขวัญของโรงเรียน ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษามีดังต่อไปนี้ คุณภาพนักเรียน โรงเรียนได้กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน 8 คุณลักษณะ และดำเนินการปลูกฝังผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการสอดแทรกลงในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ผลจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้นักเรียนกว่า90%มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับดี นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความรับผิดชอบ รู้จักบทบาทหน้าที่ และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี จากการร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ เช่น การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การทำโครงงานคณิตศาสตร์ นักเรียนมีความเข้าใจและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยและท้องถิ่น จากการจัดกิจกรรมศึกษาเรียนรู้จากวิทยากรท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความเป็นไทยอย่างหลากหลาย นักเรียนเป็นผู้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมนักอนุรักษ์น้อย โครงการสิ่งแวดล้อมศึกษา นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับการปลูกฝังให้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทุกปีการศึกษา ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาทุกปีการศึกษาเช่นกัน ด้านความรู้ความสามารถพิเศษ โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาด้านวิชาการ ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง และได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนสามารถคิดได้อย่างเป็นระบบ มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ และแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ และนำเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีความสามารถใช้ภาษาในการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมทักษะทางภาษา เช่น กิจกรรมรักการอ่าน สัปดาห์ภาษาไทย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ในการส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ โรงเรียนได้จัดชั่วโมงเพิ่มเติมภาษาอังกฤษทุกชั้นเรียน มีครูต่างชาติสอน และได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคมอย่างหลากหลาย นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีจิตใจแจ่มใสร่าเริง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรัก สามัคคี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นักเรียนทุกคนห่างไกลจากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกชนิด นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยความเต็มใจและสร้างสรรค์ ผลจากการจัดกิจกรรมด้านวิชาการ และกิจกรรมเสริมหลักสูตร ทำให้นักเรียนส่วนหนึ่งได้พัฒนาศักยภาพตนเอง จนประสบผลสำเร็จในระดับสูงเป็นที่น่าพอใจ การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ระดมความคิดเห็น วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน และผู้เรียน ศึกษาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มาวางแผนให้มีความสอดคล้องกับจุดเน้นของสถานศึกษา และจัดให้มีวิชาต่างๆ ครบถ้วนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำรายวิชาเพิ่มเติม ให้มีเนื้อหาสาระของรายวิชาที่สอดคล้องสภาพปัญหา ความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และเพิ่มศักยภาพผู้เรียนตามจุดเน้น มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลดำเนินงานต่อเนื่อง มีการประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียน ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัด และครอบคลุมการประเมินพฤติกรรมของนักเรียนทุกด้าน โรงเรียนมีการจัดแหล่งการเรียนรู้หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองของผู้เรียน พัฒนาห้องสมุดให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ มีปริมาณหนังสือเพียงพอ จัดหมวดหมู่ตามหลักสากล มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมห้องสมุด มีห้องปฏิบัติการต่างๆ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน และนักเรียนใช้ประโยชน์คุ้มค่า เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ศูนย์ส่งเสริมศักยภาพคณิตศาสตร์ ศูนย์ส่งเสริมภาษาอังกฤษ ห้องเงินทองของมีค่า และห้องเรียนสีเขียวเป็นต้น โรงเรียนมีการจัดแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน หลากหลายรูปแบบ เช่น มีป้ายนิเทศ ให้ความรู้ ให้นักเรียนนำเสนอความรู้ต่างๆ ด้านการบริหารการจัดการ โรงเรียนมีข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาให้สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษาเป็นปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเป็นแผน 4 ปี มีสาระสำคัญในการกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับสถานศึกษา มีการประชุมบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนการพัฒนา กำหนดวิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าหมาย และยุทธศาสตร์การพัฒนาแต่ละปีการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ถือเป็นแผนแม่บท หรือแผนยุทธศาสตร์ ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีกิจกรรมการปฏิบัติงาน กำหนดระยะเวลาและผู้รับผิดชอบชัดเจน มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงานทุกโครงการ มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกงานในโรงเรียน มีมาตรฐานสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานการประเมินภายนอก มีการประเมินผลภายในอย่างเป็นระบบ และจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อผู้เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีที่มาของงบประมาณชัดเจน มีงบประมาณเพียงพอในแต่ละปี กำหนดนโยบายการใช้เงินในส่วนที่เหมาะสม คำนึงถึงนักเรียนส่วนใหญ่ที่จะได้รับ จัดทำกรอบงบประมาณรายจ่ายล่วงหน้า ควบคุมการใช้งบประมาณให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด ใช้อย่างประหยัด เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า มีการตรวจสอบและติดตามผลการใช้จ่ายงบประมาณตามความเป็นจริง ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และจัดทำรายงานประจำปีที่แสดงถึงความสำเร็จในการปฏิบัติงานทุกสิ้นปีงบประมาณ โรงเรียนมีอาคารเรียนและอาคารประกอบ ทุกอาคารมีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สวยงาม ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมแก่การจัดกิจกรรม มีการดูแลรักษา ซ่อมบำรุง มีระบบดูแลความปลอดภัย ทั้งในและนอกสถานการศึกษา จัดให้มีระบบสาธารณูปโภค อยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปลอดภัย และมีระบบป้องกันอันตราย ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา นำมากำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมายการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกัน ได้รับการสนับสนุนด้านทรัพยากร จากสมาคมครู ผู้ปกครองนักเรียน มูลนิธิการศึกษาโรงเรียนอนุบาลลำพูน และบริษัทร้านค้าต่างๆ และหน่วยงานภายนอก ผู้ปกครองนักเรียนให้ความสนใจ เอาใจใส่ และให้ความร่วมมือในการพัฒนานักเรียน การจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนสนับสนุนให้มีโครงการ กิจกรรม เพื่อการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของท้องถิ่น มีโครงการห้องเรียนสีเขียว โครงการเครือข่ายเงินทองของมีค่า เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และสังคม และเป็นแหล่งวิทยาการในการให้ความรู้และบริการชุมชน ผลการร่วมมือของงานสัมพันธ์ชุมชนโรงเรียนในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม ทำให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและชุมชน ให้การสนับสนุนแหล่งเรียนรู้แก่โรงเรียนเป็นอย่างดี โรงเรียนมีหน้าที่เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในงานวิชาการและการบริหารการศึกษา และการบริหารสถานศึกษา เป็นผู้มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ สามารถกำหนดทิศทางในการบริหารสถานศึกษาชัดเจน มีความเป็นไปได้ คิดและปฏิบัติกิจกรรมการบริหารอยู่บนพื้นฐานของหลักการ วิธีการ การบริหารที่เป็นระบบ มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นของผู้ปฏิบัติงาน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูได้รับการพัฒนาคนละไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี มีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สามารถเชื่อมโยงเป้าหมายการจัดการศึกษา และมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับหลักสูตรสถานศึกษา สามารถนำไปใช้ในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูมีการวิเคราะห์ศักยภาพนักเรียน และเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล สามารถจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาการเรียนรู้ มีการประเมินผลการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับพัฒนาการของนักเรียน และนำผลการประเมินมาพัฒนานักเรียนให้เต็มตามศักยภาพ บุคลากรสนับสนุนทุกฝ่าย เข้าใจบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส และให้ความร่วมมือกับโรงเรียน ในการจัดการศึกษาทุกด้าน ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลลำพูน มีโครงการกิจกรรมดีเด่น ที่เน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน โครงการมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม มีการทำงานอย่างเป็นระบบ เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ และยึดเป้าหมายความสำเร็จของงานร่วมกันดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โครงการวิทยาศาสตร์รอบตัว โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษสู่ความเป็นสากล โครงการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต โครงการเงินทองของมีค่า พัฒนาสู่เศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนดีวิถีพุทธ โครงการประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน โครงการสิ่งแวดล้อมศึกษา โครงการสืบสาน สร้างสรรค์ วัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาไทย ความสำเร็จของโครงการก่อให้เกิดประโยชน์รอบด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับที่น่าพอใจ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด สามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับรางวัลดีเด่นทางวิชาการต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประเทศ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้ความร่วมมือและสนับสนุนนักเรียน ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน สามารถเป็นแบบอย่างได้ ทั้งนี้เป็นผลจากการมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ อุทิศตนของผู้บริหาร ครู และบุคลากรของโรงเรียน และการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน ผสมผสานการมีส่วนร่วมของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลลำพูนที่ต่างมุ่งหวังเพียรพยายามที่จะให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่เป็นผลผลิตสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป
เราจากวินัยและมีใจอารีเรียนดีมีระเบียบเพียบพร้อมคุณธรรมและย้ำความสามัคคี มีความอ่อนน้อมน้อมใจกายและวจี รักเกียรติน้องพี่เพื่อศักดิ์ศรีเกรียงไกร โรงเรียนเราก็คือเขียวขาวงามประดับฟ้าความงามเด่นลำพูนอุ่นใจศิษยานุการุณพระคุณยิ่งใหญ่ ใช้ความรู้ครูนำไปได้สีทางเรืองรองโรงเรียนอนุบาลลำพูนคงมั่นสมานใจกันสมปอง ไม่ลืมโรงเรียนทั้งเคยเรียนรู้ในห้องรักพี่และน้องอยากแต่ต้องลำพูน โรงเรียนอนุบาลลำพูนพูนเพิ่มส่งเสริมประชาธิปไตย